มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ต้องนับว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก เพราะทางหน่วยเหนือตัดสินใจจะให้ทีมผมไปเฝ้าตรวจนักการทูตรัสเซีย ผู้ที่มีข้อมูลว่าเป็นผู้ควบคุมสายลับ หรือเป็น agent controller การไปเฝ้าตรวจนี้เป็นการเกาะติดถึงต้นตอกันเลยทีเดียว มีการพบกันที่ coffee shop โรงแรมชวลิตก่อนเริ่มงานจริง เทรบิโนและทอมนำข้อมูลเบื้องต้นมาให้ผมและอธิบายให้ฟัง ว่าเป้าหมายที่ต้องตรวจนั้นเป็นชายชาวรัสเซียมีรายละเอียดดังต่อไปนี้คือ ชื่อมิคาเอล อายุ สี่สิบห้า ปี งานพรางของคนผู้นี้คือ ทูตพาณิชย์รัสเซีย มีบ้านพักในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม งานจริงของเขาคือ KGB ผู้ควบคุมเครือข่ายการติดต่อของสายลับหรือเป็น agent controller ของหน่วยงานความมั่นคงรัสเซียในประเทศไทย ที่ทำงานอยู่ที่สถานทูตโซเวียตตั้งอยู่บนถนนสาทรเหนือบางรัก บ้านพักของเขาอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม เป็นบ้านหลังใหญ่สีชมพูเข้าไปในซอย สองร้อย เมตรอยู่ทางด้านขวามือ กำแพงสูงมาก เขาใช้รถมาสด้ารุ่น เก้าสองเก้า สีบรอนซ์เงิน ทะเบียนรถเป็นป้ายการทูตสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน ทอนางมณโฑ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ยังไม่มีรูปถ่ายแต่ให้ดูรถที่เขาใช้เป็นเกณฑ์ วิธีการเฝ้าตรวจประจำที่ให้ดำเนินการเป็นขั้นตอนดังต่อไปนี้คือ ให้ไปดูลาดเลาที่บ้านพักเขา แต่เพียงให้โฉบดูเท่านั้นอย่าเข้าใกล้บ้านเขานัก เพราะคนระดับนี้จะรู้ได้ทันทีถ้ามีใครเข้าใกล้บ้านเขา การสังเกตกิจวัตรการใช้เส้นทางทำงานประจำวัน ในขั้นต้นให้พวกผมใช้วิธีการกระจายอยู่ตามจุด จุดที่หนึ่งยืนสังเกตการที่ปากซอย สามสิบสาม ที่จะออกถนนสุขุมวิท จุดที่สองอยู่ตรงข้ามปากซอยอโศก จุดที่สามอยู่แยกซอยนานาเหนือและนานาใต้ เพราะจุดเหล่านี้มีทางแยกไปทางอื่นอีกหลายทาง หน้าที่ของทีมผมคือหาข้อมูลว่ารถของเป้าหมายผ่านจุดเวลาใด คือวันวอเวลานอ ระยะเวลาจากจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่งใช้ไปกี่นาที แล้วขยับจุดไปเรื่อยๆ เช่น สี่แยกเพลินจิต แยกลาดประสงค์ ไล่ขึ้นไปเป็นต้น วัตถุประสงค์ของงานนี้คือต้องการทราบว่าเป้าหมายใช้เส้นทางใดในการไปทำงานโดยที่ยังไม่ต้องใช้รถติดตาม เมื่อได้ทราบเส้นทางทำงาน ให้ใช้วิธีเดียวกันต่อเส้นทางที่เป็นเป้าหมายขากลับจากที่ทำงานถึงบ้านพัก เมื่อได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้น ทีมผมก็เริ่มงานกันในวันรุ่งขึ้น โดยกระจายกันอยู่คนละจุดตามแผนที่ได้ตกลงกันไว้ โดยให้อาร์ตอยู่จุดแรก แซมอยู่จุดสอง ผมอยู่จุดสาม คอยดูว่ามิคาเอลขับรถไปทิศทางใด เวลาเท่าใด มีใครนั่งรถไปด้วยหรือไม่ และเมื่อใดเขาผ่านสายตาไปแล้วก็ให้พวกเรากลับเข้าสำนักงานเพื่อทำรายงาน ซึ่งณเวลานั้นการจราจรบนสุขุมวิทไม่หนาแน่น อีกทั้งยวดยานพาหนะต่างๆยังไม่มีการติดฟิล์มกรองแสงทึบ วันแรกผมเห็นรถเขาที่จุดสุดท้ายตรงแยกนานาเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพวกเรากลับเข้าสำนักงานและโทรไปแจ้งหน่วยเหนือเทรบิโนรับทราบและสั่งว่าให้ทำเหมือนเดิมในวันถัดไปแต่ให้สลับกันยืนและย้ายจุดให้ไกลอีกคือจุดที่หนึ่งยังอยู่ที่เดิมแต่จุดที่สองให้ไปที่แยกเพลินจิตและจุดที่สามไปเฝ้าที่แยกราชประสงค์ สองจุดหลังให้ย้ายกระเถิบไปทุกวันเพราะการเดินทางบนถนนสาทรนั้นสามารถเลี้ยวรถได้ตั้งแต่แยกเพลินจิตหรือสี่แยกราชประสงค์และให้ไปหยุดเฝ้าจุดได้แค่ทางเข้าถนนสาทรหรือถนนสุรวงศ์เท่านั้นไม่ต้องเข้าเขตสาทรพวกเราก็ดำเนินการตามนั้น เมื่อเวลาผ่านไปสามวันมิคาเอลเลี้ยวซ้ายไปบนถนนวิทยุจากแยกเพลินจิตทุกวันเขาคงคิดถึงสถานทูตอเมริกาทุกวันเป็นแน่พวกผมคิดในใจทีมผมต้องขยับจุดสุดท้ายไปยังแยกศาลาแดงที่จะเข้าไปถนนสาทรและเริ่มวางจุดทวนเส้นทางกลับบ้านเขาตั้งแต่แยกศาลาแดงย้อนเส้นทางกลับเพื่อให้ทราบว่าเขาใช้ทางใดกลับบ้านซึ่งก็เป็นเส้นทางเดิมที่เขาใช้ในช่วงเช้าจนเมื่อถึงวันศุกร์เทรบิโนได้สั่งให้ทีมผมใช้รถเพื่อติดตามเฝ้าตรวจครั้งสำคัญในวันหยุดสุดสัปดาห์ บ่ายวันศุกร์มีการพบกันที่ coffee shop โรงแรมชาวริตเทรบิโนและทอมกล่าวว่า ทีมคุณคงไม่นึกว่าเป็นอะไรสบายๆที่ได้ยืนกันตามจุดต่างๆนะแต่นี่เป็นวิธีเรียนรู้เส้นทางการเดินทางประจำวันของเขาและอาจจดจำใบหน้าเขาได้โดยที่ไม่ได้สร้างความสงสัยให้เขาแต่อย่างใด แต่กิจกรรมวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขาก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากเช่นกันเพราะที่ผ่านมานั้นเขาไม่ได้ออกนอกเส้นทางเลยดังนั้นการใช้รถติดตามในช่วงวันหยุดจึงเป็นงานที่ท้าทายอย่างยิ่งและต้องรีบดำเนินการโดยเร็วที่สุด พวกคุณต้องคิดไว้เสมอนะว่าเขาเป็นมืออาชีพ พวกเขาย้ำแล้วย้ำอีก จึงเป็นเช้าวันเสาร์ที่ทีมผมตั้งขบวนกันที่ปากซอยบ้านเขาแต่ก็ยังพูดกันเล่นๆว่านี่คือ Mission Impossible ปฏิบัติการสถานโลกที่แทบจะเป็นไปไม่ได้โดยให้อาร์ตลงไปเดินปากซอยมีวิทยุใส่กระเป๋ากางเกงไปด้วยใช้มือล้วงไปกดในกระเป๋าแล้วพูดแจ้งผ่านไมโครโฟนที่ติดอยู่ใต้ปกเสื้อคอยแจ้งผมและแซมถ้าเห็นรถออกจากซอยโดยให้อาร์ตเรียกเป้าหมายว่านายสามผมและแซมจอดรถชิดขอบถนนทั้งสองฝั่งสุขุมวิทแต่ก็คอยกันอยู่เช่นนั้นตลอดทั้งวันไม่มีรถออกจากซอยบ้านเขาเลยนับเป็นการรอคอยที่ทรมานและนานมากและได้แจ้งทางหน่วยเหนือขอจบงานเมื่อเวลาเย็นวันนั้นเองกระทั่งวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเรารู้หน้าที่กันหมดแล้วจึงเริ่มงานกันใหม่ทั้งที่เป็นวันอาทิตย์โดยไม่ท้อถอยเพราะท้อถอยไม่ได้เนื่องจากยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย กระทั่งเก้านาฬิกาเศษรถของมิคาเอลก็ปรากฏขึ้นจากซอยบ้านเขาอาร์ตบอกว่ามีคนสามคนในรถผมและแซมรับทราบหน่วยเหนือคงรับฟังได้เช่นกันเพราะเขาเฝ้าฟังวิทยุอยู่บนตึกโชคชัย ผมเป็นคันแรกที่ตามรถเขาไปด้วยความตื่นเต้นส่วนแซมรอให้อาร์ตมาสมทบก่อนจึงตามกันมา รถของมิคาเอลมุ่งหน้าเข้าเมือง ผ่านแยกอโศก ผ่านแยกซอยนานา ผ่านแยกเพลินจิต มุ่งหน้าไปยังแยกลาดประสงค์ เมื่อถึงแยกลาดประสงค์เขาเลี้ยวขวาไปยังประตูน้ำ ก่อนจะเลี้ยวเข้าศูนย์การค้าอินทรา มุ่งไปจอดรถที่ชั้นล่างที่มีแสงไฟสลัวสลัว มีคนสามคนลงจากรถ คือตัวเขา และผู้หญิงซึ่งน่าจะเป็นภรรยาเขา และเด็กชายอายุประมาณสักหกขวบ ซึ่งก็แน่นอนน่าจะเป็นบุตรชายของเขา ทั้งสามคนเดินไปยังบริเวณโรงภาพยนตร์ด้านบนและซื้อตั๋วเพื่อจะเข้าไปดูหนัง ในเวลานั้นหนังที่ฉายเป็นหนังดังมากชื่อว่าโอลิเวอร์ เป็นเรื่องการผจญภัยของเด็กๆ จึงเข้าใจได้ว่าเขาพาครอบครัวมาดูหนัง เมื่อแน่ใจแล้วว่าพวกเขาเข้าไปในโรงหนัง อาร์ตก็รับหน้าที่ซื้อตั๋วเพื่อจะเข้าไปดู ว่าเขาอาจติดต่อกับใครในโรงหนังหรือไม่ ผมจึงให้แซมขยับขยายไปหาข้าวแกงกินที่ตึกแถวข้างที่จอดรถ ส่วนผมอยู่ใกล้กับรถ สักพักหนึ่งเสียงอาร์ตบอกมาทางวิทยุว่านายสามวสี่นายสามวสี่นายสามวสี่ เสียงซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จังหวะนั้นเองผมก็เห็นมิคาเอลเดินมาขึ้นรถแล้วออกรถไปทันที ผมเรียกแซมซึ่งรับฟังวิทยุอยู่ด้วยเพราะต้องระมัดระวังที่จะไม่ออกรถตามไปอย่างกระชั้นชิด เนื่องจากจะเป็นการผิดปกติเกินไปที่จะตามเขาไปจากที่จอดรถในวินาทีเดียวกัน ก็ได้แต่หวังว่าแซมจะกลับไปที่รถทันเวลา แต่ปรากฏว่านายสามนั้นขับรถเร็วมาก แซมยังไปไม่ถึงรถ เห็นแต่เพียงรถของมิคาเอลเลี้ยวขวาย้อนออกไปทางประตูน้ำ ผมเร่งตามไปแต่ไม่เห็นท้ายแล้ว จึงเร่งรถไปทางตรง เพราะประเมินว่าเขาอาจมุ่งหน้าไปโรงแรมเอราวัณ แต่เมื่อไปถึงโรงแรมเอราวัณมองหาจนทั่วบริเวณก็ไม่มีรถเขา ผมวิทยุบอกแซมให้ไปทางสยามเซ็นเตอร์ เข้าไปที่โรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัล สักพักแซมก็แจ้งกลับมาว่าไม่พบรถเขาเช่นกัน เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนั้นผมจึงรีบโทรไปแจ้งหน่วยเหนือว่าพวกเราตามเขาไม่ทันแล้ว เป็นเทรบิโนที่รับสายและบอกกลับมาว่าเขาทราบแล้วว่าพวกนั้นอยู่ที่ไหนกัน นี่พวกคุณคิดว่าผมหลับอยู่หรือไง เขาอยู่กับคนที่เป็นเป้าหมายคนหนึ่ง นั่นเป็นการพูดอย่างภาคภูมิใจตามสไตล์เทรบิโนว่าเขาไม่ได้ปล่อยให้พวกผมทำงานกันอย่างโดดเดี่ยว และเขายังบอกว่ามีทีมอีกทีมหนึ่งต่างหากที่ติดตามเข้าไปในโรงแรม ผมขอบคุณเขา พวกเขาคงดักฟังจากโทรศัพท์ จึงรู้ความเคลื่อนไหวว่าในคนนั้นคงจะมาที่โรงแรมดุสิตธานี และหน่วยเหนือต้องมีคนรออยู่ในโรงแรมแล้วแน่ๆ เมื่อเป็นดังนั้นพวกผมจึงต้องจ่อยไปเลย และได้รับคำสั่งให้กลับไปรวมตัวกันที่โรงภาพยนตร์อินทรา ซึ่งอาร์ตเตเตรออยู่ กระทั่งผ่านไปชั่วโมงเศษ มิคาเอลจึงกลับมาที่จอดรถและเข้าไปดูหนังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนหนังเลิก เขาและครอบครัวจึงขึ้นรถกลับบ้าน เมื่อโทรกลับไปแจ้งเทบิโนว่ามิคาเอลเข้าบ้านแล้ว เขาจึงนัดพบกันที่โรงแรมชาวริตเวลาบ่ายสองโมงเพื่อจะ debrief สรุปงานของวันนั้น และเทบิโนก็มาเพียงคนเดียวพร้อมข้อสรุปหลังจากคุยกันแล้วว่า พิสูจน์ทราบแล้วว่ามิคาเอลได้ไปพบกับคนอีกคนหนึ่งซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นใครที่โรงแรมดุสิตธานีจริง แต่เขาไม่ได้บอกว่าทั้งสองพูดคุยหรือทำอะไรกันบ้างในขณะที่อยู่ในโรงแรม พวกเราได้เรียนรู้ยุทธวิธีในการหลบพบกันของพวกเขาโดยมิคาเอลใช้วิธีการพาครอบครัวไปดูหนังในวันหยุดแล้วหลบออกไปพบคนอื่นที่โรงแรมอื่นซึ่งก็ไม่เกินการคาดการณ์ล่วงหน้าและข้อสรุปสุดท้ายของเทบิโนคือขอให้ทีมผมบรรยายรูปร่างลักษณะของมิคาเอลเพื่อเป็นการยืนยันประกอบรายงานในสัปดาห์หน้า ผมบอกเทบิโนว่าพวกเราพลาดไปเพราะตอนนั้นผมลงไปเข้าห้องน้ำแต่ผมไม่ได้บอกเขาว่าแซมก็ไปกินข้าวเทบิโนกล่าวอย่างกระแนะกระแหนว่าต่อไปพวกคุณเตรียมอุปกรณ์ขับถ่ายไว้ในรถสิจะได้ไม่พลาดแต่หลังจากนั้นก็ลูบหลังว่าในแง่ดีคือเขายังคงไม่รู้ว่ามีคนสะกดรอยเขาอยู่เพราะไม่ได้เกาะติดไปอย่างกระชั้นชิดเกินไป มิคาเอลเป็นมืออาชีพที่มั่นใจในเล่ห์เหลี่ยมและแท็กติกของเขามากและเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านด้วยความผิดหวังในผลงานของทีมเรา เมื่อมาเริ่มงานใหม่ในวันจันทร์เทรบิโนและทอมนัดพบผมที่ร้านกาแฟ เอส แอนด์ พี ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม ก่อนจะสรุปงานที่ผ่านมาว่าได้ข้อมูลอะไรบ้างจะเดินต่อไปในทิศทางใดโดยในที่สุดก็มีข้อสรุปดังนี้คือ ข่ายการติดต่อของ KGB ในกรุงเทพนั้นมีมิคาเอลเป็นผู้ควบคุมอย่างไม่ต้องสงสัย เกอร์ฮาร์ดเป็นลำดับสองมีหน้าที่หาข่าวจากทหารอเมริกันเช่นพยายามติดต่อกับนายทหารที่ถูกส่งไปขึ้นศาลทหารที่โอกินาวาในประเทศญี่ปุ่นแล้วเพราะฉะนั้นทางหน่วยจึงจำเป็นต้องมีการเฝ้าระวังมิคาเอลตามวิธีการของทางหน่วยเองเช่นเฝ้าดูแนวโน้มความเคลื่อนไหวจากการดักฟังโทรศัพท์หรือการที่ให้คนของทางหน่วยเข้าไปคลุกคลีในแวดวงนักธุรกิจต่างชาติส่วนทีมผมจะเฝ้าระวังที่เกอร์ฮาร์ดเป็นหลัก คนที่มิคาเอลไปพบที่โรงแรมดุสิตธานีเป็นใครทีมอื่นที่ตามเขาไปคงได้ข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วซึ่งต้องพิสูจน์ทราบกันต่อไปแต่เท่าที่ผ่านมาเมื่อพวกเราเข้าใกล้ตัวมิคาเอลมานานพอสมควรจึงสมควรที่จะถอยตัวออกห่างสักระยะหนึ่งจนกว่าจะมีสิ่งบอกเหตุว่าเขามีเครือข่ายการติดต่อใหม่ๆเพิ่มขึ้น จนถึงวันเสาร์เมื่อเราโทรไปรายงานที่หน่วยเหนือเทรบิโนกลับบอกว่าให้เกาะติดมิคาเอลอีกดังนั้นเมื่อวันอาทิตย์เช้าพวกเราก็เริ่มต้นงานด้วยความตื่นเต้นอีกครั้งโดยเราไปกันที่บริเวณสุขุมวิทซอยสามสิบสามเพื่อเฝ้าตรวจมิคาเอลนักการทูตพาณิชย์รัสเซียโดยทีมเรากำหนดสัญญาณเรียกขานเขาว่านายสามจริงๆเขาคือเบอร์หนึ่งในข่ายการติดต่อนี้ด้วยซ้ำแต่เราแกล้งเรียกเขาว่าสามไปอย่างนั้น กระทั่งเวลาใกล้เที่ยงแซมก็แจ้งว่าในสามสิบห้านาฬิกาสุขุมวิท สิบห้านาฬิกาคือเลี้ยวขวานั่นเองโดยพบว่าเขาออกมาจากบ้านเขาด้วยรถสีบรอนซ์เงินคันเดิมแล้วเลี้ยวขวาไปทางถนนสุขุมวิทพวกผมเกาะกันไปห่างๆมิคาเอลมาพร้อมครอบครัวอีกครั้งเขาขับรถตรงไปบนถนนสุขุมวิทผ่านแยกซอยอโศกผ่านแยกซอยนานาก่อนถึงสี่แยกเพลินจิตเขาเลี้ยวรถเข้าศูนย์การค้าเพลินจิตนำรถไปจอดที่ชั้นกึ่งใต้ดินชั้นล่างของศูนย์การค้า เมื่อออกจากรถทั้งสามคนคือตัวเขาภรรยาเขาและลูกชายก็เดินขึ้นไปบริเวณที่เล่นโบว์ลิ่งอาร์ตตามไปห่างๆขณะที่ผมและแซมเตรียมพร้อมอยู่ในรถเพราะเคยได้รับบทเรียนผิดพลาดมาแล้วประมาณสิบห้านาทีผ่านไปอาร์ตบอกมาด้วยเสียงตื่นเต้นว่า ในสามเก้านาฬิกาสุขุมวิท เก้านาฬิกาคราวนี้คือเลี้ยวซ้ายเอาก็รถเขายังจอดอยู่ที่เดิมที่จอดรถชั้นใต้ดินแสดงว่าเขาเดินเลี้ยวซ้ายตามถนนที่จะไปยังสุขุมวิทผมจึงรีบออกจากรถเดินไปตามทิศทางที่อาร์ตบอกแล้วให้แซมรออยู่ที่รถเฝ้าฟังเผื่อนายสามจะกลับมาใช้รถ มิคาเอลเดินไปทางฝั่งซ้ายของสุขุมวิทจริงๆโดยเขามุ่งหน้าไปทางแยกรถไฟต่อไปแยกซอยนานาผมเข็ดหลาบจากคราวที่แล้วจะไม่ยอมพลาดจากเขาอีกจึงเดินตามไปด้านหลังแต่ห่างเขาพอสมควรและในทางฝั่งตรงข้ามของถนนนั้นอาร์ตก็ตามเขาไปในทิศทางเดียวกัน เขาเดินด้วยความเร็วปกติไม่มีการหันหน้าหันหลังดูเขานิ่งมากผ่านจุดทางรถไฟตัดถนนสุขุมวิทมุ่งตรงไปแยกซอยนานาเมื่อถึงแยกซอยนานาเขาข้ามถนนตรงทางแยกจากซอยนานาเหนือไปยังฝั่งซอยนานาใต้ในที่สุดก็เข้าไปในโรงแรมนานาที่เกอหาดเป็นลูกค้าประจำ ผมรออยู่สักห้านาทีได้จึงเดินไปใช้โทรศัพท์ที่ปั๊มน้ำมันที่ปากซอยนานาและก็เป็นเทรบิโนที่รับสายแล้วสั่งว่าให้พวกผมรออยู่ด้านนอกเพราะเป็นการเสี่ยงมากเขาจะรู้ตัวได้ถ้าตามเข้าไปในโรงแรมหน่วยเหนือจะจัดการเองภายในโรงแรม พวกเราเฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่อจนผ่านไปเกือบชั่วโมงมิคาเอลจึงเดินกลับออกมาจากโรงแรมด้วยระยะเวลาขนาดนี้นั้นถือว่านานมากสำหรับการติดต่อพบปะกันมิคาเอลออกจากโรงแรมมาที่ปากซอยนานาแล้วก็เดินย้อนกลับไปบนถนนฝั่งตรงข้ามกับที่มาเมื่อกี้ก่อนหน้านี้อาร์ตก็เดินตามมาห่างๆส่วนแซมยังคงเฝ้าฟังอยู่ที่ลานจอดรถเพลินจิตจนเมื่อเขากลับเข้าไปในโบลิ่งแล้วไปเล่นโบลิ่งต่อกับครอบครัวจึงเป็นหน้าที่ของแซมที่จะขึ้นไปสังเกตการในโบลิ่งต่อไป กระทั่งเกือบบ่ายสามโมงมิคาเอลและครอบครัวจึงออกมาจากโบลิ่งพากันลงไปที่จอดรถแล้วกลับบ้านซอยสุขุมวิทสามสิบสามเมื่อผมโทรเข้าไปรายงานที่สำนักงานของหน่วยเหนือนั้นเทรบิโนสั่งว่าให้ผมไปพบที่ coffee shop โรงแรมชวลิตเพื่อประเมินสถานการณ์วันนั้นจากนั้นเทรบิโนและทอมก็รีบมาอย่างเร่งด่วนก่อนจะสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ได้พิสูจน์ทราบแล้วว่าทั้งสามคนคือมิคาเอล เกอร์ฮาร์ดและบุคคลที่สามได้มีการพบปะติดต่อกันจริง เรื่องที่เขาพบกันอาจมีผลในการดำเนินการในขั้นต่อไปของพวกเขาเพราะมีน้อยครั้งมากที่จะมีการพบปะกันทั้งสามคนในลักษณะเช่นนี้ เพื่อติดตามความคืบหน้าในเรื่องที่เขาคุยกันให้ทีมผมเฝ้าตรวจเกอร์ฮาร์ดในวันรุ่งขึ้น โดยก่อนหน้านั้นอาร์ตในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดในทีมผมได้ฝากคำถามมาถามเทรบิโนและทอมตรงๆว่า ในห้วงที่พวกเขาพบปะกันทำไมเราไม่จัดการซะเลยอะไรอะไรก็พร้อมหมดแล้วผมเองก็คิดแบบเดียวกันจึงถามเทรบิโนไปด้วยว่าทำไมไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยมาจับเลยซึ่งฝ่ายไทยในตอนนั้นก็คือหน่วยงานศูนย์ปฏิบัติการข่าวหรือสปขที่มีนายแฮตฟิลด์ไปประสานงานอยู่เป็นประจำนั่นเอง เทบิโนมองหน้าผมในตอนนั้นและบอกว่าถ้าเราแจ้งสปขให้ทราบก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาจับด้วยข้อหาอะไร และถ้าเราแจ้งให้สปขทราบจริงๆทุกอย่างอาจล้มเหลวหมดเพราะสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องการรู้คือพวกเขาเป็นใครบ้างติดต่อกันอย่างไรทำอะไรต่อไปอีกทั้งมิคาเอลมีเอกสิทธิ์ที่จะคุ้มครองทางการทูตการแจ้งจับพวกเขาเป็นเรื่องค่อนข้างยากแต่ถ้าแจ้งไปจริงๆผลลัพธ์ก็คือเราจะไม่รู้อะไรอีกเลยเพราะ KGB จะใช้วิธีการใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นหัวใจในงานของพวกเราก็คืออย่าให้พวกเขารู้ว่าเรารู้ว่าเขาทำอะไรกันขอให้ทุกคนเข้าใจตามนั้น หลังจากนั้นเทรบิโนก็สั่งต่อว่าวันรุ่งขึ้นให้ทีมผมไปเฝ้าตรวจเกอร์ฮาร์ดที่โรงแรมเกรซอีกโดยทอมกล่าวเสริมว่าโดยทอมกล่าวเสริมในตอนท้ายว่านี่คงเป็นผลเกี่ยวเนื่องกับการพบปะของพวกเขาเมื่อบ่ายนี้เกอร์ฮาร์ดคงได้รับมอบหมายให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งจากท่าทีที่เขาพบกันที่โรงแรมนานา เช้าวันรุ่งขึ้นทีมผมจึงไปตั้งขบวนรอรับเกอร์ฮาร์ดที่โรงแรมเกรซอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้แปลกออกไปมากเพราะเขาออกจากโรงแรมเกรซตั้งแต่เก้าโมงเช้าด้วยการเดินมาที่ถนนสุขุมวิทก่อนโบกรถแท็กซี่มุ่งหน้าไปแยกเพลินจิตผ่านไปเรื่อยก่อนจะถึงโรงเรียนมาตาเดอีแท็กซี่เลี้ยวซ้ายเข้าซอยหลังสวนก่อนไปหยุดบริเวณสถานทูตกัมพูชาเวลานั้นสถานทูตกัมพูชาตั้งอยู่ในซอยหลังสวนก่อนจะย้ายไปตั้งที่ซอยรามคำแหงในภายหลังแล้วเขาก็ลงจากรถก้าวเข้าไปในสถานทูต ทันทีที่เขาเข้าไปในสถานทูตกัมพูชาผมรีบแจ้งหน่วยเหนือทราบทอมบอกให้รอดูจนกว่าจะออกมาว่าไปไหนต่ออีกเกือบสองชั่วโมงเต็มที่เขาอยู่ในสถานทูตและเมื่อออกจากสถานทูตกัมพูชาเขาขึ้นแท็กซี่ต่อไปที่สยามเซ็นเตอร์เข้าไปในบริษัทจำหน่ายตั๋วเครื่องบินหลังจากนั้นก็บ่ายมากแล้วเขาจึงขึ้นแท็กซี่กลับมาที่ซอยนานาเดินเข้าไปในโรงแรมเกรซพวกเราก็หยุดพักกันไว้แค่นั้นก่อนแจ้งไปที่หน่วยเหนือเทรบิโนบอกว่าพบกันที่โรงแรมเล็กซ์วันพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้า วันรุ่งขึ้นเมื่อพบกันเทรบิโนบอกว่าให้เลิกติดตามเกอร์ฮาร์ดได้แล้วเพราะเขากำลังจะเดินทางไปกัมพูชาและจะมีทีมอื่นที่กัมพูชาเข้ารับหน้าที่เฝ้าตรวจเขาตั้งแต่นี้เป็นต้นไปทีมผมจึงต้องถอยออกมาก่อนต่อมาภายหลังทอมบอกว่าเกอร์ฮาร์ดได้รับคำสั่งจากมิคาเอลให้ไปติดตามสถานการณ์และประสานงานเกี่ยวกับการใช้เส้นทางโฮจิมินห์ในส่วนที่ต้องผ่านดินแดนกัมพูชาหลังจากนั้นไม่นานข่าวการบุกของเวียดนามเหนือผ่านเส้นทางโฮจิมินห์โดยผ่านชายแดนกัมพูชาก็โด่งดังไปทั่วโลกในด้านการข่าวกรองนั้นต้องถือว่าอเมริกันรู้ล่วงหน้ามานานแล้วว่าเวียดนามเหนือจะใช้เส้นทางโฮจิมินห์มาทางลาวเลาะผ่านชายแดนกัมพูชาบุกเข้าเวียดนามใต้แต่ถึงแม้ว่าการข่าวของอเมริกาจะรู้ล่วงหน้าก่อนแต่สภาคองเกรสของอเมริกาเองก็ไม่อนุญาตให้ทหารอเมริกันสกัดกั้นทหารเวียดนามเหนือในเขตแดนกัมพูชาบางคนถึงกับกล่าวกันว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการพ่ายแพ้ในสงครามเพราะการเมืองภายในของอเมริกาอย่างแท้จริง